ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูหยงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูหยงก็จะพาไป ตามล่าหาตัวการันค่ะ มีใครรู้จักตัวการันไหมเอ่ย อ่า หลายๆคนอาจจะทราบแล้วนะคะ อาจจะเคยรู้จัก อาจจะเคยเห็น หรืออาจจะเคยนึกภาพออก เดี๋ยวเราจะไปดู อ่า ตัวอย่างของตัวการันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ เอ๊ะ เครื่องหมายนี้มีใครรู้จักบ้างไหมเอ่ย ติ๊กตอก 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 เก่งมากค่ะ เครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายทัณฑฆาตนั่นเองค่ะ ค่ะ เรามาทำความรู้จักกับเครื่องหมายทัณฑฆาตนะคะ หน้าที่ของเครื่องหมายทัณฑฆาตคือ หนึ่ง ใช้ค่าเสียงของพยัญชนะหรือสระได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสาม ตัว สอง เมื่อใส่ทัณฑฆาตแล้วไม่ต้องออกเสียงพยัญชนะหรือสระนั้นค่ะ ทีนี้เรามาดูความหมายของตัวการันกันนะคะ การันคือตัวอักษรที่ไม่ออกเสียง มีไม้ทัณฑฆาตกำกับไว้ เช่นคำว่า สุข จันทร์ ยักษ์ จะเห็นว่าบางคำมีตัวการันหนึ่งตัว บางคำมีตัวการันสองตัว และบางคำมีสระด้วย เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างพร้อมๆกันเลยค่ะ นักเรียนเห็นภาพอะไรคะ อ่า เก่งมากค่ะ โทรทัศน์นั่นเองค่ะ ให้นักเรียนสังเกตนะคะ จะเห็นคำที่มีตัวการันคือคำว่าทัศน์ อ่า ด้านบนนะคะ ทัณฑฆาตเมื่ออยู่โดดๆ เราจะเรียกเขาว่าไม้ทัณฑฆาต แต่เมื่อมีพยัญชนะมาอยู่ด้วยและเขียนไม้ทัณฑฆาตไว้ด้านบน เราจะเรียกว่าตัวการัน อ่า ดังเช่นคำว่าทัดมีนอหนูการันนั่นเองค่ะ ตัวอย่างคำที่มีตัวการันหนึ่งตัว ไปดูกันเลยค่ะ โทรทัศน์ อ่านว่าโทรทัศน์ โทรศัพท์ อ่านว่าโทรศัพท์ ดวงอาทิตย์ อ่านว่าดวงอาทิตย์ ประโยชน์ อ่านว่าประโยชน์ มนุษย์ อ่านว่ามนุษย์ สัปดาห์อ่านว่าสัปดาห์ รถยนต์อ่านว่ารถยนต์ คอมพิวเตอร์อ่านว่าคอมพิวเตอร์ หุ่นยนต์อ่านว่าหุ่นยนต์ ต่อไปนะคะเรามาดูคำที่มีตัวการันต์สองตัว ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ พระจันทร์อ่านว่าพระจันทร์ เราจะเห็นคำว่าจันทร์นะคะ มีทรการันต์สองตัว คณิตศาสตร์อ่านว่าคณิตศาสตร์ สายสิญจน์อ่านว่าสายสิญจน์ ต่อไปเรามาดูคำที่มีตัวการันต์บางคำมีสระอยู่ด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ บริสุทธิ์อ่านว่าบริสุทธิ์ เราจะเห็นคำว่าสุด ตัวการันต์มีสระอยู่ด้วยนะคะ คือสระอินั่นเองค่ะ สำริดอ่านว่าสำริด ศักดิ์สิทธิ์อ่านว่าศักดิ์สิทธิ์ เรามาสรุปเรื่องตัวการันต์กันอีกรอบนะคะ ทัณฑฆาตคือเครื่องหมายค่าอักษรที่ไม่ต้องการออกเสียง ส่วนตัวการันต์คืออักษรที่ไม่ออกเสียงเพราะถูกทัณฑฆาตฆ่านะคะ ดังเช่นนอหนูการัน ทอทหารรอเรือการัน ทอธงสระอิและการันนะคะ อ่าเหล่านี้นะคะเราเรียกว่าตัวการัน ตัวการันนั้นเวลาอ่านเราไม่ต้องออกเสียงเขาเลยนะคะ เพราะถูกไม้ทัณฑฆาตฆ่าไปแล้วนะคะ แต่เวลาเขียนนะคะเราต้องเขียนให้เขาด้วยนะคะ ค่ะมาถึงช่วงภารกิจพิชิตตัวการันนะคะ วันนี้นะคะคุณครูหยงมีสองภารกิจง่ายๆนะคะ มาให้นักเรียนทำกันนะคะ ภารกิจที่หนึ่งจะให้นักเรียนนะคะอัดคลิปวิดีโอการอ่านคำที่มีตัวการันส่งคุณครูคนละหนึ่งคลิปนะคะ ส่วนภารกิจที่สองให้นักเรียนไปค้นคว้าคำที่มีตัวการันในหนังสือนะคะแล้วก็ทำการบันทึกลงในสมุดตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องตามล่าหาตัวการันอ่าตัวการันกับไม้ทัณฑฆาตต่างกันยังไงนั้นไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูหยงก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ